สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทองหนึ่งสลึงราคาทองสองสลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองออร่าทั้งนี้ราคาทองที่แม่สินอัปเดตราคานะคะแม่สินเป็นเพียงช่วงเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอเท่านั้นนะคะส่วนค่ากำเหน็จห้าร้อยบาทนะคะเป็นเพียงค่ากำเหน็จที่ทางสมาคมค้าทองคำกำหนดไว้เท่านั้นนะคะไปรับชมกันเลยนะคะว่าวันนี้ราคาทองตามน้ำหนักของทองมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ ราคาทองตามน้ำหนักของทองทองหนึ่งบาทตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาททองครึ่งสลึง สามพันห้าร้อยสิบสาม บาทค่ากำเหน็จเฉลี่ยห้าร้อยบาทรวมเป็น สี่พันสิบสาม บาท ทองหนึ่งสลึง เจ็ดพันยี่สิบห้า บาทค่ากำเหน็จเฉลี่ยห้าร้อยบาทรวมเป็น เจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท ทองสองสลึงหรือทองห้าสิบสตางค์ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าสิบ บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ยห้าร้อยบาทรวมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบ บาททองหนึ่งบาท สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาทรวมค่ากำเหน็จเฉลี่ยแล้วเป็น สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทณเวลาที่แม่สินบันทึกวิดีโอนะคะก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีตอนนี้มีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำสองครั้งด้วยกันราคาครั้งที่สองปรับบวกขึ้นมาห้าสิบบาทนะคะสรุปรวมณตอนนี้ราคาเป็นบวกไปที่ห้าสิบบาทขอบคุณทุกการติดตามและรับชมขอบคุณค่ะ